เย็นบ่ได้
เอาให้แม่อ้ายเวลาเราไป
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราจะมากิน
บ่แม่นไปนี่มันเราก็ซื้อมา
อาหารแบบแปลกๆเคยกินเทื่อแรกพี่น้องลองเบิ่ง
ปลาสองไปเอา
จิบฝาก
ว่ามันเป็นจั่งใด
อ้ายลองเอาเบียร์เทใส่ข้างหลังดิ
ฝากอิหยังลงไปบ้านไหม
มันว่ามันสิเย็นกว่าเก่า
นี่เลยนี่พี่น้องนี่
ฮะ
ฝากอิหยังลงไปให้ป้าออดไหม
เลยนี่
ฝากอิหยัง
ไข
พวก่ อิหยัง
บ่มีหยังจะฝาก
ไข่อะไรนะวัน
ซื้อเสื้อผ้าให้ฝากโทรศัพท์
ฮัลโหล
ไข่ลูกครับพี่น้องไข่ลูก
โอนตัง ไปให้เพิ่นแล้วตอนวันพ่อ
น้องซื้อมาฝากพี่น้องมากินนำกันเบิ่งโอ้โห
บ่ได้โอนให้หลายดอกโอน
ปลาออดคือใคร
ได้มาเต็มจานเลยนะ
พันหนึ่ง
พอ
พอให้ออกเหรอ
เออ
นี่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 
นึกว่าอยู่ปลาออด
เขาเรียกเขาเรียก
มันเด็ดแล้วนี่มันสุดยอดแล้ว
รู้ไหม เขาเพิ่งรู้ชื่อแม่ไอ้หนึ่งวังวังพี่ชงเนาะเอิญเมื่อวานเนี่ย
นี่ให้
ไอ้หนึ่งไม่บอกนะทีนี้
เอาเราไปหาก็บ่
หนึ่งกินโชว์พี่น้องวะ
บ่ได้เอิ้นบ่ได้นั่นจักทีเลย
เขาไม่เอิ้นชื่อหรอก
บ่คุยกันจักทีเลย
เขาให้เอิ้นแต่แม่
เออเอิ้น
คุยกันแต่ไม่ได้เอิญ
เอิ้น
ลอง
ชื่อ
แต่แม่
เบิ่งพี่น้อง
แม่เอิ้นไปนั่นตั่ว
เขาเอิ้นแต่แม่นั่นล่ะ
แก
จะไปเอิ้นชื่อมันบ่คือดอก
ไปเอิ้นแม่น้อยบ่คือเลย
ก็ บ่เคยกินมันระแวงระแวงหน่อยอยู่
เอาแม่ไอซื้อหน่อยเหรอ
อืม
เออลองเบิ่งนี่เขาให้น้ำจิ้มมานี่พี่น้อง
เอาเราเอิญนางอะแม่แพทอะ
นางน้อยเขาเอิ้น
น้ำจิ้ม
ที่เขา
มันมันล่อมันล่อถามมันล่ออันนี้เลย
ไม่ใช่ ติ๊กแม่แม่ไอหนึ่งชื่อหยัง
น้ำจิ้มนี่จะเป็นคล้ายๆกับไอ้
ซื้อน้อย
เอาสองเอา
มัน
คนหนึ่ง
บัด
สองเอา
อีกคนหนึ่งเว้า
บัดพี่ชงว่าว่าแบบว่า
เป็นไอ้
นานาง
ซื้อเออซื้อนางเขาก็โมโหแล้วแบบว่าไผ
เป็นรสดี
เอามามามา
มานั่งกินกินข้าวยังกินข้าวดิข้าว
เดี๋ยวซีมึงนะซีมา
นี่ลาบก็มีข้าวเหนียวก็มี
เหนียวจ้ำลาบยังพาไปเด้อนั่ง
อืม
ออมหงออมหอย
ไปนั่งเรียนไหน
มันจะมีเกลือ
ในเลยชิดในเลย
ผงชูรสแล้วก็ใส่รสดีเอ้ยไม่ใช่เกลือไอ้ใส่พริกไทยพี่น้อง
มันมันมัน
มันจะใส่พริกไทยทั้งสองอันนะ
ทานน้ำทานน้
อิหยังนะ
เขาหันทางนี้
สอนกินโชว์ดิ
เนี่ยรสชาติอืมเดี๋ยวน้องกินชัวร์
เออเขากินไข่อยู่ที่สัตว์
มันเลยนะ
บอย
หักสัตว์จวบ
สัตว์ออกในกล้องนี่
มันเสี่ยงบ่กล้ากินด้วยกันพี่น้องเพราะว่ามันเป็นโรคแต่เราไปกินเบิ่งเดี๋ยว
ำคือสิฮาขนาดนั้นหนึ่งหาซัก
เดี๋ยวเขาสิตั๋วได้มันโอ้ยเขาว่ามันแซ่บเนาะผมก็โอ๊ยมันตั๋วกูบ่ก็คิดในใจอยู่เนาะลองเบิ่งเดี๋ยวน้ำจิ้มน้ำจิ้มเอาตัวนี้เลยนะ
เอ็ม
เอ๊ะมันมันแซ่บอีหลีบ่ผมก็จั่งใดอยู่เนาะก็เลยเออมากินเดี๋ยวกินพร้อมพี่น้องเลย
กินบ่บกจักเดือกินนี่อยู่คือเก่าเบิดแซ่บคักแต่ว่ากินบ่เบิดจักเทื่อ
นี่ลองเบิ่ง
ไข่ยังอยู่เลยซุ่มเลยทำเก่าอยู่เลย
อ๋อนั่นมันเป็นอ๋อไว้กินกับไข่โดยเฉพาะเลยเหรอ
เออ
อืม
ชิมแล้ว
อ๋อ
มันหนังพริกเกลือ
บางคนอาจจะว่ายาไอหรือเปล่าบ่แม่นยาไอเด้พี่น้องมันเป็นไอ้นี่
ผงชูรส
ผงชูรสรสดีพริกไทยตำนี่สีดำๆนี่พี่น้องโอ้ยแต่ว่ารสชาติมันหอมเนี่ยมันหอมไอ้เนี่ยละลายในปากอร่อย
ช่อง
พูดแล้ว
นี่ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้นี่
ก็เอามือจิ้มเบิ่งน้ำพุ่งปิ๊ดเลย
นัวแซ่บบ่ลองเห็นเขาเจ้ากินเห็นน้องกินเบิ่งมาแซ่บหลายว่าซั่นว่า
น้ำ ระวังน้ำแตกแล้วน้ำสาดเลยนะ
ผม ตั๋วผมบ่ผมก็บ่แน่ใจนะมันตั๋วบ่แม่นสิเอาของแซ่บไปกินผู้เดียวบ่ก็ยังก็นำเลยมาพี่น้องผู้ใดเคยกินแล้วก็มากินนำกันใครกำลังเบิ่งกินนำกันเลย
เต้าพูมันจะใหญ่มาก
โอ
โอ้โห้
ยมีแต่ไข่เลยนั่น
ฟุก
นั่นแหละ
ไม่ฟุกเลยแต่ว่าผมบ่กินหรอกครับมันจะมีไข่ขนาดอยากกินเป็นโตพี่น้องอยากกินเป็นโตเห็น
นั่นแหละ
แกไม่เต็มจาน
นี่จะเป็นที่เลยเนี่ย กับปกติกันหลายๆคนก็น่าจะเคยกินนะครับมันจะเป็นที่แหละนี่เป็นซื้อเป็นถุงถุงเท่าไหร่นะ
ห้าบาท
หน่วยจักบาทแต่หน่วยหนึ่ง
ห้าบาท
หน่วยละห้าบาทพี่น้อง เข้าใจห้าบาทปุ๊บเราเขาไม่ต้องทอนเลย
มันก็บ่แพงนะครับ
จ้าคิดถึงเหมือนกัน
มันก็ส่ำไข่นี่
ไม่มันแตกไงมันแตกแล้วเขาเลยลดปกติมันหน่วยละ
ลองเบิ่งพี่น้อง
หน่วยละสิบบาทถ้าเขาขายจริงๆอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น
มันคือจังไข่ไก่ไข่หยังบ้านเฮาอะ
เจ็ดหน่วยร้อย เจ็ดหน่วยร้อย
เนาะ แต่มันซื้อมันถูก มันซื้อของ <laughs> มันมาเก็บขยะไม่
บอแมน
ไม่ยกกินหวาน
มันแตกมันแตกไงเห็นไหมมันแตกเนี่ย
ไม่คือเราบ่ได้
เอามาจากไหนกันแน่เนี่ย <laughs> แซ่บ
แซ่บ
เขา
สุดยอด
แซ่บเฉย
เขา
แซ่บเสยแซ่บเสยกันมา
เจ้าบ่งงเหรอได้มาคู่คนเลยเด้ รถรถกายไปแล้วเขาโยนทิ้งก็เลยเห็นไข่สองสามแตกก็เลย
ๆเรียบร้
นี่วะ
ลงไปเอา
อย
อ้าวก็ทำให้จะแตกแบบนี้
นู่นกินก่อนหมูนู่น <laughs> แต่ว่านัวพี่น้องนัวอีหลีเด้อ รสชาติออกหวานๆหอมๆเป็นน้ำหอมแบบรสชาติธรรมชาติเนาะ
นี่ให้ให้ชงทำอย่างนี้
เนี่ยเจ้าบ่ต้องเฮ็ดจั่งนั้นดอกนี่เฮ็ดจั่งซี้เจ้าก็ดัง
อื้อหื
โอ้
อ
นี่พี่น้องเป็นไข่จริงๆเลย
ทำไมทำอะไรรู้เรื่องเลย
แต่ว่าผมแกะผมแกะเบิ้งลูกนึงแล้ว ตัวนึงจะเป็นตัวเลย กินล้อมเมื่อแล้วมัน แซ่บติดใจเลยผมกินคำแรกนะ อันนี้โอ้ถือว่าพลาดเขาให้แกะน้อยเดียวว่า แกะหลายกันเดี๋ยวน้องไม่ได้กินเดี๋ยวยากอีกให้ผมอีกกว่านี้ ก็เลยกินในน้อยนี้ไป พูดถึงรสชาติพี่น้อง มันจะมันก็ยังไข่เป็ดไข่ไก่เฮาธรรมดาเนี่ย มันหย่อนนัวๆหอมๆอุ้ย บอกก็บอกเถอะผมจะเก็บไปกินผู้เดียวเลยเสียตู้เย็นช่องคิดไปเลย <laughs> สุดยอดแล้ว มาพี่น้องกินน้ำกันซิมแต่รับประกัน แซ่บ ลองกินได้ครับ โอ้ย หัก <laughs> เดียวหนึ่งได้ยินโชว์แล้วน้องกินโชว์เลย
เออ
ตอนนั้นนะ
เออ
ฮะ <laughs> ยิ้มแล้วอยากยิ้มแล้ว
บ่บ่บ่
จันยดาแซ่บไปเลยพี่น้อง อืม
ครับ
อืม กินกับผักไปแล้วเนี่ย
จ้า
สุดยอด แซ่บ มันจะบ้านเข่านี่พี่น้อง
เออกินนี่แหละแนวมันมีประโยชน์
แต่ว่าน้ำจิ้มเอ
เราเบียร์ต้องกินหรอกมันบ่มีประโยชน์
รสดีตามพริกไทยดำไทยที่บอกแต่ว่าเขาที่
เออ เออกินอยู่อีก
ย้ำซื้อมาเขาที่มีหอมอย่างมาให้เลย
<laughs> กินนี่ปล่อยไปเลย เอออ้วนน่ะกินไปโลด กินแนวมันอิ่มท้อง
อืมอร่อยพี่น้องรับมึงได้ ที่นี่มากินผมบอกรสชาติร้านเป็นไง
เราเบียร์บ่ต้องกินหรอกมันบ่มีประโยชน์
แต่เนี่ย อันนี้ผมก็ดี
แน่ว่าแล้วว่าแล้ว
จะไปกินผู้เดียว
ไม่เอาเราไม่พูด
อร่อยพี่น้องให้กินอ่ะลองกินเบิ้งครับ
อืม ดีมาก
แต่ว่ารสชาติเนี่ยโอ้สุดยอดคักอีหลีเนี่ย อืมเสียคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้พี่น้องเมื่อกี้พี่น้องเมืองวารสชาติเป็นไงแต่ขอการันตีว่าแซ่บอยู่แล้ว
จ้า
ที่นี่ฝากด้วยพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจนะครับแล้วคลิปหน้าเรามี
จ้า กินให้มันอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนเด้อ
คลิปดีๆยังไม่แปลกมาให้พี่น้องกิน มากินพี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้พี่น้องเนอะสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม